ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มื้อนี้มา สวนยางพารานาเด้อค่ะ มาหยังตี มา นี่ค่ะ เห็ดปวกค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่มาเบิ่งมาเบิ่งค่ะ เห็ดปวกทรายลายอยู่ค่ะ จังไดจังมาออกเห็ดปวกเนาะค่ะสวนยางพารากระดอกกระเดียค่ะนี่ค่ะบ่แม่นบ่แม่นป่าเห็ดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเป็นสวนยางพาราค่ะ สวนยางพาราเพิ่นกำลังจะกรีดปีแรกค่ะนี่นี่กำลังจะกรีดค่ะ ไปค่ะไปเบิ่งเห็ดนำกันเนาะค่ะเนาะเห็ดปวกค่ะดอกงามค่ะกำลังงามเลยค่ะ นี่ค่ะเบิ่งเบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งนำกันเลยค่ะ อุ้ยค่ะเป็นเงา สายอาดหลาดมาเลยค่ะ จ้ะค่ะ จ้ะเบิ่งเด้อค่ะ อุ้ย งามคักเลยค่ะมึงเด้อค่ะ นะคะ นี่แต่ดอกกำลังแกงค่ะ เป็นสวนยางพาราเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามึงค่ะ นะคะ หลายขนาดเลยค่ะยาวเลยค่ะเป็นแผ่นไปเลยค่ะ บ่ได้เก็บอยู่ในป่าเด้อค่ะนี่ค่ะในสวนยางพาราค่ะ มากรีดยางพอดีค่ะหน้าคนมากรีดยางพอดีค่ะ มื้อนี้สาวคำบ่ได้ขึ้นป่าเด้อค่ะบ่ได้เลาะป่าขึ้นภูค่ะ นี่ค่ะ หลายคักเลยค่ะมึงเด้อค่ะมึงเด้อ นะ หลายอีหลีเด้อค่ะ พูนค่ะยาวสุดไป ไปย่างหลายแล้วค่ะไปค่ะ สาวคันกับสิพาเก็บเนาะค่ะบัดนี้ค่ะ หัวก็ลังเป็นหัวกระสุนนะคะลองดูค่ะ หลายค่ะค่ะ เด็ดเอาเลยค่ะเด็ดเอาเลย บ่อัน จะบ่กิ่มนะคะจะเด็ดเอาเลยค่ะเอาหากไว้เพิ่นเป็นเชื้อนะคะ แต่ดอกกำลังแกงค่ะ ดอกกำลังอ่อนๆเนาะ ดอกกำลังงามๆค่ะ นะคะ ดอก กำลังงามๆเลยค่ะ หลายคักค่ะ อันนี้อันปลูกยางนะอันพาราได้จักปีแล้วฮะน่ะ
ได้เจ็ดปี
เจ็ดปีบ่จ้ะโอ้เจ็ดปีได้ ได้ฮอดอัน
ได้กินเห็ด
กินเห็ดได้ฮอด กรีดยาง ได้สองต่อเลยค่ะ
จุ่มนี้เฮาไว้ก่อนไปจัง
เอาไปก่อนบ่
ไปก่อน ว่าสิได้ซักมันนั่นไว้กรีดยางมันสิเหยียบ นี่ก็น้อยแห้งเนาะ
อืมจ้ะ
เอาไว้ก่อนซุมนี้ก็ได้มันหน่อย โอ้ยมีแต่ดอกตุปุติปิ
กำลังงามๆค่ะ ดอกงามคักเลย
อืม
ถือฝนเนาะ เฮ็ดถือฝน
เจ็บเปียนี่
เอ้ย โอ้เสียงรองเท้าบูทเด้อนี่มันเป็นตดเด้อ
ดอกน้อยๆหวานๆ
ดอกกำลังแก่ง
เสียงหักขาเปาะเปาะ
ดังหักเปาะๆ กำลังงามเลยเห็ด
โอ้ซุมนี้กำลังน้อยๆอยู่
อืมกำลังหน่อยๆทั้งนั้น
บ่ได้เฮาซักไม้ไว้ซักนี่ไว้เพื่อกรีดยางไม่เหยียบเอา เสียดาย นี่ก็เอาไว้หน่อย
จ้ะ
นี่กำลังเป็นตุ่ม
กำลังงามๆนี่ เสียงยงแมงมงแมง
ยุงไหล
ยุงไหล
นี่บัดนี้
งามคักงามแน่ดอกเห็ด ดีที่มาพ่อหน่อย สั่นถือฝนเปื่อยที่หมด
โอ้ยยุงกะไร
ยุงหลายเลย มองแมงมองแมงเลยยุง บ่น่าเชื่อว่าป่าอย่างพาราจะมีเห็ดได้คือกัน น่าเชื่อเลยนะ
โอ้ดอกงามคัก
อืมกำลังตุปุนะ นะคะ กำลังเกี่ยงเลย ล้างง่ายแล้วประมาณดอกจริงๆ อุ้ยคุณค่ะไฮไลท์บังด้วยค่ะ หมูนี่ค่ะเบิ้งเบิ้งค่ะแหนมซอยกันด้วยค่ะคุณ อุ้ยแหนมแหนมค่ะ แหนมซอยกันเด้อค่ะ ยังนอกค่ะดังปะลองปองแป้งกันนะวันนี้ <laughs> ปลาอย่างค่ะ
งามคัก
งามยีหลีนะเด้อ ยอดเลย หักดังเปาะเปาะเปาะ งามมาก แกงหวานเด้อเห็ดปวกนี่ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดปวกออกค่ะ จะบ่เดะจะบ่ดึงเอาขาเด้อค่ะเอาไว้ให้ขาเพิ่นเอาไว้เป็นเชื้อต่อไปอีกค่ะ ว่าอยู่ในสวนของเขาเองเนาะค่ะ ในสวนของเขาเอง ทั้งพี่กับนี้ค่ะ ค่ะ คักเลยค่ะคักเลย คักเลย
โอ้ดอกนี้งามคักเลย
อืม ตุปุอยู่ สุบรูปอยู่ สุบรูปอยู่ กัน อืม กำลังเป็นตุ่มๆนะ แกงใส่ สมโมงสมผักติ๋วคักเลยค่ะนี่ เป็นขั้นหมแล้วนะ ดอกกำลังเป็นขั้นหมกำลังงามเลยค่ะ นี่อยู่ทางนี้อีกค่ะไปค่ะ ทางปุ่นอีกเนาะค่ะ เสียงรองเท้าบูทค่ะ อยากมือค่ะนี่แห้งสุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ นี่แห้งสุดยอดค่ะเลยค่ะ
กี่น้อยก็ไล่เนาะ
กี่กำลังเป็นกี่น้อยๆหลาย
จึงได้กรีดยางค่อยสิบ่เหยียบ
ปักไม้ <laughs> ปักไม้จะปักไม้ไว้
ส่วนถ้าแค่แม่นไปเบิดบาดอ้อมต้นยางพุ่นกับแม่น
แม่นไปเบิดเลยอ้อมต้นยางเลย
ไปพุ่นกับแม่นอีกบาทนี่
หลายคัก
นี่แห้งคักบาทนี่
อุ้ยค่ะเบิ่ง
อืมเอาก็บ่ได้
ดอกกำลังงามๆหักดังเปาะๆเลยนะจ๊ะ
นี่เป็นหยังละที่กันแท้มันบ่มีหม่องซ้อนมือเข้าไปบีอะ
มีด <laughs> มีดนี่เลย เก็บมวนๆเลยจ้ะ ยุงกระลายพยุงแว่งว่องแว่ง กำลังเป็นจุ่มๆอยู่เนาะ
โอ้ยอยู่ทางขีดยางซ้ำตัวเนี่ยมึงดูนี่
<laughs> วางกีดซ้ำ
ได้เขาสิผีกได้เนาะขีดยางเขาสิบ่เหยียบเพิ่นเนาะซุ่มที่เดียน่ะ เอาล่ะไปใส่แน่บัดเนี่ยเขาสิบ่เหยียบ
ยังได้ยังได้ ยังมาทางนี้ยัง
แม่นเบิด
อ้อมทางนี้
โอ้ยอย่าไปใส่กันมีแต่เห็ดเนาะค่ะเนาะ
เนี่ย กำลังออกคัก ออกติ่มเลย
อืมเตแต่ดอกบัดนี่ ขาเพิ่นสั่นคักใด
อืมขาเพิ่นอ้วนเนาะอวบ บ่เอามีดกิม สิเอาได้ อือ
ซุมนี้ไปเห็นยังจังน้อยก็เอา
หน่อยคน
นี่หน่อยพวก เอาหมูนี่บอกก่อน
เดี๋ยวกันก็ได้แต่อันนี้สองดอก งามเลยนางงามเลยนางงาม
กำลังงาม
แต่นางงามเลยแต่ขายาวๆ หนางามๆ อุ้ยสุดยอดเลย หากันเปาะเปาะเปาะเลย ล้มเกือบล้ม
ได้ยองไปเนาะ
<laughs> ย่านเหยียบมันนะคะ เห็ดลาย อะไรฮะ คุณค่ะคุณอีกค่ะ หลายคักเลยค่ะ ว่าหนาเชื่อเลยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าว่าจะเป็นสวนยางค่ะ สวนยางพารา
ซุมนี้ดอกใหญ่บัด
สามารถมีเห็ดให้เก็บได้ค่ะ นี่เป็นดอกง่ายๆนะคะอันนี้ อาจจะตรงนี้อาจจะสมบูรณ์ก็มูนะ เลยดอกก็เลยอวบอ้วน
แกงอยู่ได้อยู่ ตัวใดบ่แกงเขาก็ไว้เฮ็ดอันเสียมัน นี่ไว้เฮ็ดเสียซะ
ใช่ เพราะเป็นอันเริ่มถึกน้ำฝนมันก็จะเริ่มมัน
เริ่มอ่อนเริ่มเปีย
เริ่มอ่อนเริ่มเปื่อย อืม ตบยุง ยุงลอย
ส่วนดอกเพิ่นดอกงามซุ่มนี่จุ่มนี่
อ่อนเนาะ
ตุปุติปิ นี่ไว้เฮ็ดเสียซะเป็นหยัง
เปื่อย
ก็บ่ถึงกับเปียแต่ว่าหากเอาไว้เฮ็ด
แต่เริ่มนิ่ม
นิ่มนิ่มแน่ละ นี่บ่หักแบบนี้ก็บ่เห็นบ่ได้
อันนี้เอาไปก่อน
เอามันหลดมันสิเหยียบมัน จุ่มหมองกรีดยางพอดีเลย ดีไปอีก
ปวดโผปวดโผค่ะปวดโผแหละ แกงใส่ผักติ้ว ไปสมมง เห็ดปวกนี่แกงหวานดีเด้อค่ะเห็ดปวก กินของเห็ดปวกเนาะค่ะจะมีรสชาติไปอีกแบบนึงค่ะ เปื่อย เปื่อย
เปีย ถือฝุ่นเพิ่นถือฝุ่น อืมแต่แต่ดอกเฮาคาไว้นี่ละ
เอาไปเป็นเชื่ออีก
อืมเสียมันจะสวนเฮาดอก
กัน อะไร ทางใดอีก อีกค่ะ ทางนี้โอ้ นี่กับบานเธอเลิกเลยค่ะ ยังงามเลยค่ะทางนี้อาจจะถึกแสงแดดดีเนาะ แดดส่องถึง ดอกก็เลยจะสมบูรณ์ค่ะ
หักก็บ่ได้บาดนี้
เพิ่นแน่น
เสียง
ขาแข็งเพิ่นแน่นดอกเพิ่นแน่น ขาใหญ่ ขาอวบ ขาอวบอ้วน
ดอกนี้เพียบ่เนาะค่ะเนาะ
ดอกเบี้ยก็บ่เอา
นี่ก็เพียเอาไว้ค่ะ
ไปแล้วไป
โอ้ยบ่หลาย
นี่ค่ะได้เวลาสรุปผลงานแล้วค่ะนี่ค่ะ เห็ดปวกเนาะค่ะได้เกือบครึ่งกระตาอยู่ค่ะ อ่าหมูหมูเดียวได้ค่ะนี่อยู่ในสวนยางพาราค่ะก็ถือว่าได้หลายเติบเนาะค่ะนี่ค่ะ บ่ต้องไปหาไก่ยากค่ะมื้อนี้ค่ะอยู่ในสวนยางพาราค่ะ ค่ะ เป็นคลิปสั้นๆเด้อค่ะที่เก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งค่ะค่ะก็บ่ได้ขึ้นภูนะคะมื้อนี้ค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารเด้อค่ะเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะรอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะว่าสาวอังคารจะได้เฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะค่ะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันเหมือนสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ